กรรชัยพูดจากใจหลังเชิญแม่มาโหนกระแสจนถูกคนทั้งประเทศด่าล่าสุดวันนี้หนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยได้จัดไลฟ์สดในชื่อว่าหอนกระแสพร้อมกับเชิญทนายตั้มมาร่วมพูดคุยถึงกรณีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาและบางช่วงบางตอนกรรชัยได้กราบขอโทษคุณแม่จากใจที่ทำให้ท่านต้องถูกสังคมรุมด่าหลังเกิดเรื่องตนไม่กล้าโทรไปหาคุณแม่แต่เมื่อเช้าได้คุยกับต่อยพี่ชายแตงโมแล้วและบอกไปว่าต่อยด้วยความสัตย์จริงพี่เอาไม่อยู่พี่ขอโทษซึ่งต่อยเองก็เข้าใจทั้งนี้หนุ่ม กรรชัยยังได้ขอกราบขออภัยแม่แตงโมด้วยถ้าตนพาแม่มาออกรายการแล้วทำให้มีผลกระทบถึงตัวแม่แล้วรู้สึกแย่มากแต่ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาทำให้แม่เป็นแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่พูดออกมาบอกจากใจเลยนะจากหัวใจผมเลยนะแม่ผมยังไม่คิดว่าแม่จะพูดเลยผมตกใจนะผมตกใจไม่ได้ตกใจเพราะแม่คิดแบบนี้นะแต่ตกใจที่ทำไมแม่กล้าพูดแบบนี้ออกมาแบบนี้ผมเข้าใจในมุมของแม่แม่มีสิทธิ์ที่จะคิดแล้วแม่จะทำอะไรเป็นเรื่องหลังบ้านแต่ที่ตกใจคือทำไมแม่ถึงกล้าพูดออกมาทั้งๆที่ผมไม่ได้ถามประเด็นไม่ได้อยู่ที่เรื่องนี้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ